พระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริง ถ้าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจริงๆ พระเยซูต้องตายและต้องฟื้น ถ้าเราพิสูจน์เรื่องนี้ได้ว่าพระเยซูไม่ฟื้นจริงๆเนี่ยตายแล้วตายเลยเนี่ย จบเลยนะ
อืม
โบสถ์เบิดปิดทั้งโลก
อืม
ถ้าคิดถึงวันอีสเตอร์จะคิดถึงอะไร
อีสเตอร์เหรอคิดแบบชาวไทยๆนะเอาถอดความเป็นแบบว่าคริสเตียนออกนะ ไข่ ไม่ได้เรียกชื่อพี่ <laughs> ไปถึงไข่แล้วก็ กระต่าย น้องกระต่ายว่าหนูนึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยห้าเทพผู้พิทักษ์มันจะมีตัวนึงเนี่ยเป็นเทพ ของอีสเตอร์ก็คือเขาแทนเป็นน้องกระต่ายเอาจัดไข่ไปส่งตามบ้านของเด็กๆที่มีศรัทธา
ถ้าเป็นพี่เนี่ยถ้าไม่เอาความเชื่อคริสเตียนเนี่ยก็จะคิดถึงไข่เหมือนกันแต่ว่าในส่วนของ Easter egg
Easter egg
ที่มันจะชอบไปซ่อนอยู่
อ๋อ
ใครเวลาใครดูหนังหรือใครเล่นเกมมันจะมีการซ่อน Easter egg Easter egg นะก็คือนั่นแหละซ่อนความลึกลับอะไรบางอย่างเพื่อให้จะไปเชื่อมต่อกับอะไรบางอย่างหรือใส่กิมมิคอะไรไว้บางอย่างสมมติเล่นเกมภาคหนึ่ง
อ่าฮะ
คนคิดถึงเอาไปใส่ในภาคสองเล็กๆก็เป็น Easter egg อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าหนังบางเรื่องก็จะเอา Easter egg ของหนังบางเรื่องที่เคยสมมติผู้กำกับเคยสร้างหนังเรื่องกอ แล้วไปสร้างเรื่องขอก็เอาชิ้นส่วนของบางอย่างมาใส่ให้คนคิดถึงก็นี่คือ
อ๋อ อืมอืม
Easter egg
อุ้ยอย่างอันนี้ดิสนีย์ทำบ่อยนะในการ์ตูนดิสนีย์อย่างเงี้ยวันนี้เราจะเห็นว่าเอ้ยตัวการ์ตูนจากเรื่องเนี้ยไปโผล่ใน Toy Story นะ
จริงๆเรื่องนี้ก็เกิดจากหนังเกือบทุกแบบเลยเกมในสมัยนี้ก็มีให้เห็น
อ่า เยอะอืม
แต่วันอีสเตอร์เนี่ยคือวันอะไร
เออแล้วทำไมต้องเป็นคำว่า Easter
คำถามดีเพราะว่าปกติเราจะเรียกวันนี้ว่าวันปัสกาซึ่งปัสกาเนี่ยมันมาจากคำว่าพาชวา
Pasqua
พาชวาเป็นภาษาฮิบรู พาชวาเนี่ยก็หรือภาษาอังกฤษที่แปลที่มันใกล้เคียงกันคือ pass over pass over คือให้มันผ่านเลยไป
Passover
ถ้าเกิดใครเคยดูหนังเรื่อง Prince of Egypt หรือเคยฟังภัยพิบัติที่พระเจ้าส่งลงมาลงโทษอียิปต์เพื่อให้ปล่อยชาวยิว ไปดินแดนพันธสัญญาก็คืออิสราเอลในปัจจุบันเนี่ย คือสมัยนั้นต้องเล่าว่าฟาโรห์เดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวจะไม่ปล่อย พระเจ้าก็เลยอ่ะ จะปล่อยไม่ปล่อย งั้นก็ส่งภัยพิบัติมา ซึ่งตอนนั้นอียิปต์เขาก็มีเทพของเขาเขาก็เอาเทพของเขาว่าสู้ จนสุดท้ายพระเจ้าก็ปล่อยสิ่งที่รุนแรงที่สุดก็คือจะให้เด็กหัวปีเด็กหัวปีหมายความว่าเด็กคนแรกที่เกิดผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยบุตรหัวปีเนี่ยก็คือพระเจ้าจะรับไปจะให้วิญญาณแห่งความตายเนี่ยมารับไปแต่ถ้าใครเนี่ย เอาเลือดแกะเนี่ย ไปป้ายไว้ที่วงกบประตู1 2 3วิญญาณนั้นก็จะผ่านเลยหรือว่าพัชวา
อ๋ออื
pass over ไป
ม
ไปสังหารแกะมาเพื่อจะเอาเลือดเนี่ยไปป้ายตามวงกบประตู อะไรอย่างเงี้ยนี่คือที่มาของเทศกาลและเทศกาลเนี้ยในหลังจากที่ชาวยิวเนี่ยได้ออกมาจากอียิปต์แล้วก็เข้าสู่แดนพันธสัญญาเนี่ยก็มีการเฉลิมฉลองอีก นะจนสุดท้ายมันก็จะมีคำพยากรณ์เราไปดูได้ในเทปคริสต์มาสว่าการพยากรณ์ของการเกิดของพระเมสสิยาว่าพระผู้ช่วยให้เราคือพระเยซูนั่นเองมาใช่ไหม ทีนี้พระเยซูเนี่ยก็บอกว่าพระองค์เองเนี่ยจะมาเป็นแกะปัสกาเพื่อจะ มาตายไถ่บาปให้เราเพื่อให้เราเนี่ยได้รับความรอดก็คือ
อืม
ให้ความตายนั้นเลื่อนผ่านไปก่อนในการเปรียบเปรยในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นก็พระเยซูตอนถูกจับก็ถูกจับในเทศกาล ปัสกาเหมือนกันนะถ้าเกิดใครเคยเห็นภาพของลีโอนาร์โด
อ๋ออืม
ดาวินชี
อืม
ก็จะเห็นว่าพระเยซูดื่มกับอัครสาวกนั่นก็คือการดื่มในวันปัสกาเหมือนกันและหลังจากนั้นพระเยซูก็ถูกอายัดก็คือถูกทหารเนี่ยมาจับตัวแล้วก็ถูกนำไปตรึงกางเขน
อืม
สิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ พูดถึงเรื่องนี้มันสนุกที่ว่าหลายคนอ่ะเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริง
อาใช่
ใช่ บางคนก็ วิทยาศาสตร์ พระเจ้าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไงทีนี้ จะพิสูจน์ศาสนาคริสต์ว่าศาสนาคริสต์เนี่ยพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ย บางคนบอกว่าไปพิสูจน์จากเรื่องของพระผู้สร้าง โลกนี้ใครสร้างอะไรใครสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้นะ
อา อะฮะๆ
พี่จะชอบบอกว่าสิ่งที่มันทรงเป็นเลขาคณิต ถูกสร้างอย่างซับซ้อน และถูกสร้างมาเพื่อมีวัตถุประสงค์บางอย่าง สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่นสมมติว่า เราไปเจอ iPad ในป่า คิดว่ามีคนสร้างหรือว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
มันก็ต้องมีคนสร้างอยู่แล้วแล้วเออมีคนเอาไปวางไว้ด้วย
เพราะว่ามันทำไม มันสมมาตร
อืม
มันยากที่จะสมมาตรแล้วก็มันก็ซับซ้อน แล้วมันก็สร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง นะก็เหมือนเราเนี่ยร่างกายเราก็ดูเหมือนจะสมมาตรร่างกายเราก็ซับซ้อนและร่างกายเราก็มีวัตถุประสงค์บางอย่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นคิดว่าเราจะมาจากลิงหรือว่าเราถูกสร้างขึ้นมา หรือแม้กระทั่งโลกกลมๆจักรวาลที่ดูมีความแบบซับซ้อนสมมาตรและสร้างมาเพื่อมีวัตถุประสงค์บางอย่าง ก็เป็นไปได้ว่า เรามีคนสร้างแต่ทีนี้ มันยากพูดอย่างเงี้ยมันลอยมันดูแบบ เอาอะไรมาเขาเรียกว่าเอา logic มาเข้าข้างตัวเองก็ได้เพราะฉะนั้นการพิสูจน์ศาสนาคริสต์เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ว่าถ้าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจริงๆพระเยซูต้องตายและต้องฟื้นเพราะฉะนั้นเราต้องหาหลักฐานว่าพระเยซูฟื้นจริง
อา อาๆๆ อา ใช่ๆเพราะว่าคิดว่าหลายๆคนทุกๆคนเวลาที่เราเรียนในวิชาแบบว่าศาสนาวิชาสังคมตอนสมัยประถมเนี่ยแหละก็จะมีบอกว่าโอเค ศาสนานี้ใครเป็นศาสดา ทำไมถึงเป็นศาสดาเขาทำเรื่องยิ่งใหญ่อะไรไว้บ้าง อ่ะทีนี้พอมาถึงศาสนาคริสต์เนี่ยก็บอกว่า เขาใช้คำว่าศาสดาเนาะพระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราได้คุยกันต่อแน่เรื่องนี้นะคะ อ่ะพระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือการที่เป็นคนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมา อันนี้หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแล้วแต่ว่า เรามาทำให้ชัวร์ดีกว่าจริงเปล่าโมเมหรือเปล่า
ถ้าจากพระคัมภีร์เนี่ย คนที่ตายแล้วฟื้นเนี่ยมีหลายคนแต่ฟื้นด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้า ง่ายๆเนี่ยลาซารัสเป็นคนคนหนึ่งที่ตายไปแล้วแล้วทุกคนก็รู้ว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าแต่ก็แบบเอ้ยอย่าไปหาลาซารัสเลยเขาตายแล้วเขาจะมีกลิ่นเหม็น พระเยซูก็บอกถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วพระเยซูก็ตะโกนลาซารัสจงลุกขึ้น ลาซารัสก็ลุกขึ้นมากับผ้าห่อศพ นะอันนี้ก็ฤทธานุภาพของพระเจ้าแต่สุดท้ายลาซารัสก็ตายตามอายุขัยอยู่ดี แต่พระเยซูเนี่ย ความแตกต่างระหว่างพระเยซูก็คือพระเยซูตาย แล้วฟื้นมาแล้วก็ใช้เวลากับสาวกชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วผมก็เสด็จกลับสู่สวรรค์แล้วผมบอกว่าพระองค์จะกลับมาอีก เล่าเรื่องนี้แล้วกันว่ามีคนคนหนึ่งอ่ะเคยไม่เชื่อแล้วจะไปพิสูจน์ให้ได้ว่าพระเยซูเนี่ยไม่มีอยู่จริง พอไปปุ๊บก็เจอหลักฐานเลยว่าโรมันเนี่ยเคยบันทึกเพราะว่าปีนั้นเป็นปีที่มีการทำสำมะโนครัวเลยซีซ่าพัสเนี่ยแล้วก็มีคนชื่อเยซูแห่งนาซาเรตไปก็เจอคนชื่อนี้
อ่า
สุดท้ายก็ไปเจอหลุมศพที่ว่างเปล่าสุดท้ายไอ้คนที่ไม่เชื่อแล้วพยายามจะไปหาเหตุผลว่าพระเยซูไม่มีอยู่จริงอ่ะเขาก็กลับใจเชื่อก็กลายเป็นคริสเตียนเพราะฉะนั้นเราบอกว่าถ้าเราจะหาเหตุผลจากคริสเตียนอย่างเดียวเนี่ย มาเล่าว่าพระเยซูฟื้นเนี่ยมันจะดูไบแอสไป
อ่าก็จริงถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเราพิสูจน์เรื่องนี้ได้ว่าพระเยซูไม่ฟื้นจริงๆเนี่ยตายแล้วตายเลยเนี่ย จบเลยนะ
อืม
โบสถ์เบิดปิดทั้งโลก
อืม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 
เพราะฉะนั้นเรามาดูหลักฐานคนที่ไม่เชื่อกันว่าเขาเขียนถึงพระเยซูยังไง เริ่มจากคนแรกอันนี้ก็เป็นดาราในช่องเรา ก็คือ
จอมพลปเหรอคะ
ไม่ใช่ ก็คือจอมพลปไม่ใช่นะ ก็คือ ลองกินุส
อ่า
การที่เราจะรู้แน่ว่านักโทษตายไม่ตายเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรคือตอนนั้นถูกตรึงกางเขนใช่ไหมอาจจะหมดสติเขาจะเอาไม้เนี่ยไปตีแรงๆให้รู้ว่าตายแต่พระเยซูนี้ไม่มีใครกล้าเพราะว่ามันเกิดแผ่นดินไหวสนั่นหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีทหารโรมันคนหนึ่งชื่อลองกินุส ก็เอาหอกเนี่ยไปแทงสีข้างพระเยซูให้รู้ว่า ต้องตายจริงๆจะไปเอาไม้ไปตีก็ไม่กล้าก็คือทำให้ตาย แล้วคนที่เห็นพระเยซูตายเนี่ย เขาก็ต้องคิดว่าพระเยซูตายจริงไหม
ถูกต้อง
แต่ทำไมวันวันหนึ่งเขา ไปเล่าเรื่องพระเยซูว่าพระเยซูฟื้นจากความตายแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งจากศาสนจักรโรมันคาทอลิกว่าเป็นนักบุญผู้ชอบธรรมอะไรอย่างนี้
อืม
ทุกวันนี้เราก็ยัง ชื่นชมเขาว่าโอ้นี่คือพยานในเหตุการณ์ที่พระเยซู ถูกตรึงกางเขนแล้วก็กลับใจมาเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็เป็นผู้เชื่อในพระคริสต์โดยสมบูรณ์ อันนี้ก็คนแรกแต่ว่าอ่ะ เมื่อกี้พี่เพิ่งพูดอยู่เลยว่าพี่เอาคนที่ไม่ใช่คริสเตียนสิ
อ่า
ก็แปลว่าคนนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดีพยานก็ยังใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ดาราท่านนี้ไม่ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนแรกด้วยกัน แน่นอนว่าในสมัยนั้นน่ะก็จะมีชาวยิวที่ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็น พระเมสสิยา
อ่า
ทุกวันนี้ชาวยิวเนี่ยก็ยังไปอธิษฐานขอให้พระเมสสิยาหรือว่าพระผู้ช่วยกลับมาเพราะว่าไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาอะไรเงี้ยก็ยังวิงวอนร้องขออยู่ ซึ่งมันจะเป็นบันทึกของนักประวัติศาสตร์ชาวยิวที่ชื่อว่าโยเซฟุสเนี่ยเขาเขียนหนังสือที่เรียกว่า Antiquity of the Jews นะเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ชาวยิวเขาไม่เชื่อว่าพระเยซู เป็นพระเจ้าแต่เขาได้บันทึกไว้ละเอียดเลยว่า ในเวลานั้นน่ะมีชายคนหนึ่งชื่อว่าเยซูทำการอัศจรรย์ และมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากเขาถูกตรึงกางเขนโดยคำสั่งของปิลาตแต่ในวันที่3เนี่ยเขาปรากฏขึ้นต่อหน้าสาวกอีกครั้ง
อ่าฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งคือเขาเป็นใครนะคะ
เขาเป็นชาวยิว
ชาวยิว
ที่ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า อันนี้คือเหตุการณ์เหตุที่หนึ่งแล้วเรื่องนี้เป็นเขาเรียกว่า
อืม
eye witness หมายความว่าเป็นพยานทางสายตาซึ่งเรื่องราวของเขาอะไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้อยู่ในพระกิตติคุณไม่ใช่เขาไม่ใช่เป็นอัครสาวกแต่เขาก็เขียนเรื่องนี้
อือหือ
บันทึกทั่วไปของชาวยิว
อ่าค่ะ
อันนี้คือคนแรกที่ แสดงก็ไม่เชื่อแต่เขาเขียนแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้เราดูฝั่งยิว ซึ่งปัจจุบันตอนนั้นน่ะยิวอ่ะเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรโรม ที่เรามาดูการบันทึกของโรมบ้างว่าโรมเขาบันทึกว่ายังไงเราก็ต้องมาดูในการบันทึกของ ทาซิทุสเนี่ยก็เป็นนักประวัติศาสตร์ของโรมันในยุคพระเยซูเลย ก็ไม่ใช่ยิว ในหนังสือชื่อว่าอันนานส์เนี่ย ทาซิทุสเนี่ยเขาบันทึกไว้ว่าคริสตัสก็คือคริสต์เนี่ยเยซูคริสต์ก็คือคริสตัสเนี่ยถูกลงโทษในสมัยทิเบริอุสโดยปิลาตุสก็คือถูกลงโทษในสมัยปอนติอัสปิลาตนั่นเองสิ่งที่เขาบันทึกเนี่ยมันแพร่กระจายไปที่โรม ทำให้รู้ว่าการที่เยซูถูกตรึงกางเขนนั้นมีอยู่จริง แสดงว่าเรื่องราวในคัมภีร์เนี่ย 2,000 ปีที่เขียนมา ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายยิวนักประวัติศาสตร์ยิวก็ยืนยันนักประวัติศาสตร์โรมันในสมัยนั้นก็ยืนยันว่าตรงกันว่าพระเยซูเนี่ยถูกตรึงจริงๆแค่คนหนึ่งเขียนว่าถูกตรึงแต่คนหนึ่งเขียนว่าถูกตรึงแล้วฟื้นอะไรเงี้ยแล้วสองคนก็ไม่ใช่คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า
อืม โอเค
ทีนี้เรามาดูคนที่3กันคนที่3ชื่อว่าซูโตนิอุส ซูโตนิอุสเนี่ยเขาก็เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันเขาก็เขียนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในกรุงโรม
อ่ะ
ชาวยิวเนี่ยถูกปลุกปั่นโดยชนที่ชื่อว่าคริสตุส ก็คือคนที่ชื่อคริสต์ก็คือเยซูคริสต์นั่นแหละการปลุกปั่นนั้นเนี่ยเขาก็โยนความผิดให้กับ พระเยซูว่าพระเยซูเป็นคนปลุกปั่นแปลว่ามันเกิดแรงกระเพื่อมบางอย่าง
อืม อ่าอ่าอ่า
ในโรม จากสิ่งที่พระเยซู
กระทำอ่า
ได้กระทำ ก็มีคนเขียนอย่างนี้แล้ว ปกติเราจะมองอย่างนี้ว่า คือในยุคสมัยโรมอ่ะไอ้กบฏผีบุญเนี่ย เข้าใจไหมกบฏผีบุญในสมัยรัชกาลที่5มีคนอ้างตัวว่าฉันเป็นผู้มีบุญ แล้วก็จะมารวบรวมประเทศอะไรอย่างนี้
โอ
แต่สุด้ท้ายรัชกาลที่5จับไปบอกนี่คือกบฏผีเขาบอกเขาเป็นนักบุญใช่ไหมล่ะแต่คนบอกโอ้ยนี่ผี
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ประหารเพราะคนเรามันใช้ความเชื่อมาปลุกปั่นได้แต่ในศาสตร์ของพระเยซูเนี่ยมันไม่เหมือนกบฏผีบุญที่เกิดขึ้นในสมัยโรมันเขาประหารจนเบื่อแล้วโรมันเนี่ยแต่คนนี้พิเศษเพราะว่ามันทำให้กรุงโรมกระเพื่อมจนสุดท้ายกรุงโรมทั้งโรมเนี่ยกลับใจเชื่อแล้วกลายเป็น
อ๋อโอเค
เมืองที่นับถือศาสนาคริสต์เลย
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพระเยซูเนี่ยมันมีทหารโรมเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีปอนติอุสปิลาตุส
อ่าฮะ
ลองกินุสหรืออะไรที่เราพูดเนี่ยก็เป็นคนโรมหมดเลยที่จับพระเยซูไปตรึงกางเขน ตรึงกางเขนเนี่ยเป็นโทษประหารชีวิตสูงสุดเขาตรึงจนเบื่อแล้วไอ้พวกคนที่อ้างว่าฉันมีบุญฉันเป็นผู้วิเศษเขาตรึงจนเบื่อแต่พระเยซูไม่เหมือนกันพระเยซูคือมันมีแรงกระเพื่อมจนนักประวัติศาสตร์จะต้องบันทึกแล้วก็เราพูดถึงนักประวัติศาสตร์อีกคนนึง คนนี้น่าสนใจคนนี้เป็นคนกรีกคนนี้ชื่อว่าลูเซียนแห่งซาโมซาตา เขาเป็นคนกรีกคนกรีกเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้า
อ๋อ
หลายองค์
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เขานับถือเทพกรนำ
ลูเซียนได้บันทึกว่าท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าคริสเตียนเนี่ยได้นมัสการบุคคลหนึ่ง ผู้ที่มีเกียรติถึงทุกปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่เคารพ ผู้ที่วางหลักพิธีกรรมใหม่ของพวกเขาและได้ถูกตรึงกางเขนด้วยเหตุนี้เอง ซึ่งอธิบายได้ถึงความไม่หวั่นเกรงความตายการอุทิศตนโดยสมัครใจที่ปรากฏท่ามกลางหมู่พวกเขาและต่อมาก็ได้มีการปลูกฝังแก่เหล่าสาวกว่า พวกเขานั้นเป็นพี่น้องกันตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาในความเชื่อ พวกเขาก็ปฏิเสธเทพเจ้ากรีกและนมัสการพระผู้ไถ่ผู้ถูกตรึงบนกางเขนและดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติของพระองค์
ทีนี้เราพูดไปแล้วแหละว่าจริงๆแล้วความหมายของเทศกาลปัสกาหรือว่าการพิสูจน์ว่าพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายเนี่ย ในแง่ของการที่เรามาเปิดบันทึกเลยจากคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนเนาะไม่ใช่ผู้เชื่ออ่ะทีนี้ขอกลับมาที่ความหมายของคำว่าอีสเตอร์หรือว่าช่วงต้นพี่ถามเอิญว่าคิดถึงอะไร เอิญก็เลยตอบว่าไข่ กระต่าย ถ้าแบบว่าไม่ใช่ความคิดของผู้เชื่อก็อาจจะคิดถึงแบบนี้มันมายังไงนะ
ถ้าคนที่ติดตาม EP เก่าๆเรารู้ว่าการที่เราจะเล่าเรื่องของพระเยซูโดยเฉพาะถ้าไปดูในเรื่องของวันคริสต์มาสอ่ะ อันนั้นก็จะเป็นเทปที่จะทำให้เทปนี้เข้าใจง่ายขึ้น ทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยการที่ พยายามจะกลืนวัฒนธรรม
อ่า
เรามีเทปเก่าไปแล้วเราไม่ต้องไป เปลี่ยนแปลงอะไรมากเราเอาวันนี้มาฉลองวันพระเจ้ากันเพราะฉะนั้นอีสเตอร์เนี่ยมันก็เป็นเทพเทพหนึ่งในสมัยเขาเรียกเยอรมันเยอรมันติกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชื่อเทพของเยอรมันติกแต่คนก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาฉลองเทศกาลปัสกา
อ่าโอเคอ่า
แต่อย่างที่บอกนะว่า อันนี้เป็นเฉพาะภาษาอังกฤษเฉยๆเพราะว่า พี่น้องคาทอลิกพี่น้องออร์โธดอกซ์หรือ แม้กระทั่งชาวยิวอ่ะเขาจะเทศกาลนี้ว่าปัสกาหมด ส่วนเรื่องไข่เรื่องกระต่ายเนี่ยมันก็เป็นการเอาวัฒนธรรมบูชาเทพเจ้าอะไรพวกนี้แหละมาประยุกต์ให้คนเนี่ยเข้าถึงศาสนาได้มากขึ้น
อืมอารมณ์แบบ iconic ให้มีเรื่องให้พูดถึง
ใช่
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องการกินวัฒนธรรมเนี่ยให้ไปฟังได้ตั้งแต่ คริสต์มาส
คริสต์มาสวาเลนไทน์อ่า
รวมถึงวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย และอย่าลืมตัวเอกของเราก็คือเจ้าปนปอ ไม่ใช่เนี่ย
<laughs>
ลองกินุส
ค่ะ
สุดท้ายพระเยซูตอนนี้ตายไหมไม่ตายเพราะว่าหลุมศพพระเยซูก็ยังว่างเปล่าถ้าใครไปที่ ไป
อิสราเอล
อิสราเอลเนี่ยก็ยังเห็นหลุมศพนั้นที่ฝังพระเยซูเนี่ยว่างเปล่า
อืม
ซึ่งเราค้นหา ได้มากมายในหลักฐานทางโบราณคดีและหลักฐานทางประวัติศาสตร์เลย ก็สุดท้ายก็เป็นวิธีที่เราเนี่ยระลึกถึงวันที่พระองค์ถูกตรึงและถูกฟื้นคืนพระชนกลับคืนมา
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เราเอามาเล่าเกี่ยวกับเทศกาลไม่ใช่คำว่าอีสเตอร์แล้วเนาะเทศกาลปัสกานะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับอีสเตอร์แต่วันนี้จะให้มุมมองใหม่แล้วก็ทุกคนก็ลองดูนะคะอยากจะรู้พระเจ้ามีจริงไหมอย่างที่พี่ไข่บอกนะคะลองเลยนะอ่ะทุกคนคะใน episode หน้าเราจะนำเรื่องอะไรมาพูดคุยมาเมาท์มอยกันอีกนะคะก็อย่าลืมที่จะติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะติดตามว่า EP หน้าเราคุยกันเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้เอิญและพี่ไข่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย